โอ้เผ็ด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 
พี่ทำไมมันเผ็ดอย่างนี้ มันไม่เผ็ดอย่างนี้ หนูกินประจำอ่ะพี่
เผ็ดอะไร เป็นไร เป็นไร เป็นอะไร โอเคครับก็สวัสดีแขกผู้มีเกิบทุกท่านนะครับผมนะฮะตอนนี้ก็อยู่กับพี่ก้อง เอทเทมซี่ นะครับวันนี้เป็นวันที่พี่ฟองมาทำงานครับทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เราจะแกล้งพี่ฟองกันนะครับพอดีว่าเนี่ยผมได้ไปเจอมาม่าเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นมาม่ามาเลเซียนะฮะซึ่งน่าจะเผ็ดที่สุดในยุคนี้แล้วล่ะนะฮะแต่ผมยังยังไม่ได้ลองกินนะเพราะว่าไม่กล้ากินเพราะว่าเขาบอกว่ามันทำมาจากพริกที่แบบน่าจะเผ็ดที่สุดในโลกหรือเปล่าเห็นหลายๆคนรีวิวนะครับใน YouTube ก็น้ำตาแตกกระเด็นกันทุกคนเลยนะฮะโอเคแต่ถ้าเราจะต้มมาม่าใส่ในไอเนี่ยไอเจ้าถ้วยตัวเนี้ยพี่ฟองน่าจะจับได้นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเตรียมแผนไว้อย่างดีเราจะต้มมาม่าตัวนี้แล้วก็ เอาใส่ในเนี่ยซัมยังซึ่งเป็นมาม่าเกาหลีรสปกตินะฮะที่หลายๆคนเคยกินและอร่อยด้วยนะครับเขาไม่ได้จ่ายไม่ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีสปอนเซอร์ช่องนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยมีเข้าช่วงนี้ ต้องกินมาม่าโอเคเดี๋ยวรอพี่ฟองมาก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปตีเนียนแบบว่าเฮ้ยเอ่อแกล้งแบบว่าทำท่าแบบเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวยังเออพี่จะลงมาต้มมาม่านะเออเออกินด้วยไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ใจดีพี่ต้มให้กินโอ้ <laughs> ไป
เข้ามาเปล่า เข้ามาทำงานกับมาเปล่า ไม่เข้าไปนะ โอเค โอ้ยร้อนจังโว้ย ตาโบกะตาโบกะตาโบกะ ตาแวน
อ๋อ มาตอนไหน
เพิ่งมาเมื่อกี้ พี่พี่พี่มาลองถ่ายรูปกัน
อะไรอะ
ลอง ฟิลเตอร์สวย ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เอาอีกเอาอีก
ทำงาน ทำงาน
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะถ่ายรูปก่อน กดให้หน่อย
ทำงานกินข้าวยังอ่ะ
ยังเบลย
ทำไมไม่กิน
ฮะ
ทำไมไม่กิน
เปลืองตังค์พี่ก็เลยว่าจะให้มากินกับพี่จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์
อ้าวอันนี้ฝากลูกกัน
เฮ้ยทำไมสภาพเป็นเงี้ย พี่ทำไมสภาพเป็นเงี้ย
ไอ้เจิดมันเลียกินมาม่าไหม
มาม่าอะไร
เดี๋ยวไปเอาไม่เลือก
เออได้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 
มันมีเนี่ย เนี่ยมันมีสองรสมีนิชชินหมูสับกับ
อันนี้ดีกว่า
ทำไมอ่ะ
อันนี้มันจืดอ่ะ
จืดเหรอ
ใช่มันเป็นหมูสับอ่ะ
อันนี้นะ
นะฮะทำไมวันนี้ใจดีแปลกๆอ่ะ
ไม่พี่จะกินด้วย
อ๋อโอเค
โอเคครับเป็นไปตามแผนครับทุกคนครับไม่น่าถามเลยว่าจะเอารสอะไรเนี่ยดีแล้วที่พี่ฟองเลือกไอ้เนี่ยเริ่มแผนการไล่ต้มมาม่าขาฟองหิวกันดีกว่า
คนดีเธอคือนางฟ้าในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดาย
ออก
เหนื่อยแต่ไม่รู้จะทำไปเหนื่อยแต่ไม่รู้ต้องทำอย่างไร
ได้แล้ว
ของขวัญปีนี้ขอแค่ฉันมีเธอก็พอ ไม่เรียกร้องหรือขออะไร
โอเค น่าจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเทน้ำออกก่อน เราเทใส่ในของซัมยังก่อนแล้วกันนะครับ เข้าไป <laughs> แล้วก็เราต้อง เทน้ำออกเสร็จแล้วเราต้องใส่พริกนรกเข้าไป มา อือสีน่ากลัวมากอะ คือมันเราต้องใส่นี่ไปด้วยสายสาหร่ายของซัมยังนะมาเพื่อความเนียนเนี่ยโอ้แต่ดำมากเลยอ่ะมันจะเนียนปะวะไม่เป็นไรหรอกฟองมันโง่อยู่โอ้โหกลิ่นโอ้กลิ่นแรงมากทุกคนกลิ่นกลิ่นแบบเนี่ยผมผมคนอยู่เนี่ยเนี่ยกลิ่นตีจมูกเลยอ่ะดูดิอุ้ยทรมานฟองเกินไปปะวะ <laughs> มันจะท้องเสียปะวะอุ้ยดูดูดูอุ้ยมันไม่เหมือนซัมยังเลยอ่ะมันจะเนียนปะวะนะหวังว่ามันคงจะจะจะจับไม่ได้อะฟองมันโง่อยู่โอเคในที่สุดเราก็เสร็จแล้วนะครับอุปกรณ์ในการแกล้งของเราวันนี้มาม่านรกเผ็ดทะลุเดือดเดี๋ยวเราไปแกล้งปะ
ไม่พ่อพระเจ้าถึงช้าขนาดนี้ทำงานทำงาน โอ้ย
เอา
มาแล้วเหรอ
มีน้ำไหม
ไม่มี ช้าจังอ่ะ
นะ
ช้ามาก
เดี๋ยวไปข้างล่าง
จะไปกินอยู่อย่างเงี้ย โอ๊ย โอ๊ย อืม โอ๊ยเผ็ดโอ๊ย อ่ะ โอ๊ย โอ๊ยทำไมเผ็ดจังอ่ะ เออ โอ๊ย โอ๊ย รีบรีบนะ โอ๊ยเผ็ดทำอะไร
เป็นไร
เผ็ด
เป็นอะไร เป็นไร เป็นไรเป็นอะไร
เผ็ดมาก
เป็น เป็นอะไร
มาม่าเผ็ดทำไมเผ็ดอย่างเงี้ย
ปากปอง
เอาดีๆ
อะไร
เผ็ด
เผ็ดขนาดไหน
ทำอะไรอะพี่
อะไร ก็เนี่ยไงมาม่าเผ็ดไงก็บอกอยากกินมาม่าเผ็ดไม่ใช่หรอ
เอาดีๆ
มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีอะไรมันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ อะไรมองหน้าทำไมอะไร
กินน้ำไม่ได้
มันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ลองพี่ใส่พริกอะไรไป
ไม่ได้ใส่พริกอะไรเลยก็เนี่ยน้ำของมัน
ไม่มันไม่ใช่ปกติมันไม่เผ็ดขนาดนี้พี่ลองพี่ลอง
ไม่ลองไม่ลองเออเออเออเดี๋ยวเอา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 ถือกล้องอ่ะเอา
ลอง คำเดียว
อ๋อไม่เผ็ด ไม่เห็นเผ็ดเลยนะก็กินได้นะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮียเผ็ดปลายว่ะโอ้เฮียเผ็ดปลายว่ะเดี๋ยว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 เอ้ยไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นไม่ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นเป็นมนุษย์พริกนะทุกคนนะดูดูกินให้ดูดู อืม ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยเผ็ดตรงไหน ยัง ยังยังไม่เอาน้ำให้กูอีกตอนเนี้ย เผ็ดอุ้ยเผ็ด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 เริ่มแล้วทุกคนคือ คือตอนเนี้ยคือที่แรกอะกินเข้าไปอะมันเหมือนมาม่าปกติมากเลยอะเหมือนมาม่าเผ็ดปกติอะ <laughs> ตากล้องคำแรกเหมือนมาม่าเผ็ดปกติมากเลยโอ้โหมันมาปลายจริงอะมาปลายจริง อุ้ยมาปลายจริงมาปลายมันมาปลาย ไม่ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้พูดเล่นคือมันมาปลายจริง เออเกลี่ยน้ำให้หน่อยเออเกลี่ยน้ำหน่อยคือคำแรกอ่ะมันไม่เป็นไรเว้ยทุกคน <laughs> เป็นไร เป็นไรโอ้เผ็ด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 
พี่ทำไมมันเผ็ดอย่างนี้มันไม่เผ็ดอย่างนี้หนูกินประจำอ่ะพี่
ทำไมอ่ะ
มันไม่เผ็ดแบบนี้
ทะเลน นี่คือการ แกล้ง เป็นอะไร เป็นอะไรไหนบอกหมอสิ ยังไม่หายอีกเหรอ เป็นไงความรู้สึกกินเข้าไปคำแรกเป็นไง
ก็ไม่อะไร
เหมือนมาม่าเกาหลีทั่วไปใช่ไหมแต่
ใช่
<laughs> ทำไมต้องซึ้งอ่ะ ใครบอก
คือตอนนี้หนูหุบปากไม่ได้
ใครบอกด้วย
คือถ้าปากประกบกันมันจะความเผ็ดมันจะเพิ่มขึ้นมันต้องเอาน้ำลายมาห่อปากแล้ว
น้ำลายห่อปากเลยเหรอใครทำอะไรให้อะทำไมซึ้งอะ
พี่แล้วหนูยังไม่ได้กินข้าว
ทำไมอ่ะกินเข้าไปเยอะไหมเมื่อกี้
ก็เยอะอยู่
เยอะอยู่กี่คำ
แสบท้องแล้วอะ
ดึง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 
แสบท้องแล้ว
ดึง
หนูแสบท้องจริงๆไม่เล่นแล้ว
ดึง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  ปิดคลิปให้ก่อน
ไม่ปิดแล้ว
ปิดคลิปให้ก่อน
ไม่ปิด
ใครอยากให้แกล้งพี่ฟองอะไรอีกนะครับผมนะฮะก็
ไม่เอา
คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ไปนะครับผมทุกคนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะไปนะครับบ๊ายบายจ้า
ไม่เอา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 
ไปไปปิดคลิปปิดคลิป
ไม่เอา
ปิดคลิปก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน หากคุณดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจากพี่ก้อง เอทเทมซี่ด้วยนะครับ ลงคลิปวันเว้นวันนะจ๊ะ